ถ้าพูดถึง Spider-Man แล้ว ทุกคนในยุคนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องทอมฮอลแลนด์ใน Marvel Studio แต่หลายๆคนอาจจะมีอายุเยอะขึ้นมาหน่อย อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้อง Tobey Maguire และ Andrew Garfield มั่นใจได้เลยครับว่า Tobey Maguire อาจเป็น Spider-Man ที่ดีที่สุดในยุคก่อนๆ แต่ล่าสุดอาจจะเป็นภาคของน้องทอมฮอลแลนด์ที่อยู่ใน Marvel Studio ย้อนกลับไปเมื่อปี 2007 Spider-Man 4 ในฉบับของ Tobey Maguire โดยผู้กำกับแซมไรมี่ ทาง Sony Pictures เตรียมสร้างหนัง Spider-Man 4 โดยไม่มีผู้กำกับแซมไรมี่ รวมถึงนักแสดงนำอย่าง Tobey Maguire และเคิร์ตเทนส์ ในหนังตอนที่ 4 จะเป็นการกลับไปเล่าเรื่องในสมัยวัยรุ่นของไอ้แมงมุมแทน โดยผู้กำกับและนักแสดงชุดใหม่ทั้งหมด แผนการสร้าง Spider-Man 4 ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2007 โดยมีการวางแผนกับแซมไรมี่ผู้กำกับที่สร้างหนังชุดนี้จนโด่งดังให้กลับมารับบทหน้าที่เดิม เช่นเดียวกับนักแสดงชุดนี้ รวมถึงโทบี้แม็กไกวร์และเคิร์ตเทนส์ก็จะกลับมารับบทเดิมของตัวเองอีกครั้ง โดยมีข่าวว่าดาราชื่อดังอย่างจอห์นมัสโควิชและแอนแฮทเธเวย์อาจจะมาร่วมเสริมทัพสร้างความน่าสนใจให้กับหนังชุดนี้ด้วย ซึ่งมีข่าวว่า Sony Pictures เจ้าของหนัง ได้วางแผนการสร้างภาค 5 และภาค 6 ต่อไปด้วยเลย อย่างไรก็ตาม แผนการที่วางไว้ทั้งหมดต้องสะดุดลงจากความไม่ลงตัวเรื่องของการเขียนบทภาพยนตร์ ที่ทำให้หนังไม่สำเร็จสิ้นสมบูรณ์เสียที โดยมีข่าวลือออกมาเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีก่อน ว่าปัญหาความขัดแย้งในประเด็นที่ว่าตัวร้ายภาคใหม่ในหนังควรจะเป็นตัวไหน ขณะที่ผู้กำกับยืนยันว่าคู่ปรับของไอ้แมงมุมตอนที่ 4 เขาจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าวอร์ทรู ในขณะที่ฝั่งสตูดิโอกลับมองว่าตัวร้ายในหนังอาจจะเป็นตัวใดก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่วอลทรู ภายหลังผู้สร้างได้ออกมาปฏิเสธ ดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริง แต่สุดท้าย Spider-Man 4 ก็มีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆ จนหนังไม่สามารถกำหนดวันเปิดกล้องได้ และสุดท้าย Sony Pictures ต้องออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า หนังจะไม่สามารถเข้าฉายได้ตามกำหนดเดิมคือวันที่ 5 พฤษภาคมปี 2011 ล่าสุด ได้ตัดสินใจสร้างหนังภาค 4 โดยไม่ต้องมีผู้กำกับและเจ้าของหนัง 3 ภาคแรกแล้ว โดยผู้สร้างเลือกที่จะเล่าเรื่องในช่วงที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ยังเรียนอยู่ในระดับมัธยม และเพิ่งเริ่มเป็นไอ้แมงมุมใหม่ ซึ่งหมายความว่าจะหานักแสดงชุดใหม่ทั้งหมด เราตื่นเต้นมากๆ ถึงความเป็นไปได้ต่างๆที่สามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ในการรับไปสู่รากเหง้าของปีเตอร์พาร์เกอร์ เอมมี่ ปาร์คาน CEO ร่วมของ Sony Pictures กล่าว อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจครั้งนี้ทุกฝ่ายยืนยันว่า เป็นการจากกันด้วยดี และไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรนอกจากประเด็นความคิดสร้างสรรค์ของตัวแซมไรมี่เอง ก็ออกมาแถลงการความมั่นใจใน Spider-Man 4 ที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมอีกต่อไปแล้วว่า การสร้าง Spider-Man เป็นประสบการณ์ที่สำคัญของผม สตูดิโอและ Marvel มีโอกาสจะนำพาหนังชุดนี้ไปสู่ทิศทางใหม่ที่ผม รู้ว่าจะต้องออกมาวิเศษแน่ๆ โดยตอนนี้ผู้สร้างหวังไว้ว่า Spider-Man 4 จะสามารถเปิดฉายได้ตามกำหนดใหม่ในหน้าร้อนปี 2012 หลังจากที่เราไม่ได้ดูภาค 4 ของ Spider-Man 4 ในฉบับ Tobey Maguire แล้ว หลังจากนั้นก็มี Spider-Man ภาคใหม่ชื่อว่า The Amazing Spider-Man ของน้อง Andrew Garfield ในฉบับของน้องแอนดรูนี่จะมี 2 ภาค แล้วก็ตัดจบไปโดยที่ไม่มีทั้ง 3 ก่อนที่จะมาเป็นของ Marvel Studio ซึ่งเป็นเวอร์ชันของน้องทอมฮอลแลนด์ ซึ่งตอนนี้มีทั้ง 2 ภาคด้วยกัน แต่ล่าสุด มีข่าวลือมาว่า Tobey Maguire Andrew Garfield ได้ตกลงสัญญากับทาง Sony เรียบร้อยแล้วในการกลับมารับบท Spider-Man อีกครั้งในภาคที่ 3 ของน้องทอมฮอลแลนด์ ซึ่งตอนนั้นแหล่งข่าวที่ปล่อยออกมานี้ยังดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นัก จนกระทั่งข่าวมันเพิ่งกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งเมื่อโทนี่ลาตินอเมริกา หลุดเผยแพร่วิดีโอผ่านทางช่อง YouTube ที่ในคลิปมีข้อความว่า เราจะได้เห็น Multiverse ที่มี Tobey Maguire Andrew Garfield และ Tom Holland ซึ่งอยู่ในเรื่องเดียวกัน ก่อนที่ตัวคลิปจะถูกตั้งเป็นส่วนตัวหลังจากที่ปล่อยได้ไม่นาน ถึงจะมีคลิปปล่อยมาก็ยังไม่มีอะไรยืนยันได้ว่ามันคือเรื่องจริงทางที่ดี รอประกาศจาก Sony Official